สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ อีกหนึ่งวันนะเมื่อวานก็มีมานะสำหรับชุดเครื่องเสียงวันนี้ก็มีรถแห่วันนี้ รถแห่เบสนั้นประมาณสามสิบกว่าใบครับตอนนี้ ครับ สวัสดียามเช้านะครับสาม กรกฎาคมครับต้อนรับอีกหนึ่งเดือนใหม่ของเดือนกรกฎาคมต้นเดือนครับวันนี้กับชุดเครื่องเสียงโปรดีทีเด็ด ที่อุบลราชธานีวันนี้นะครับมือหนึ่งปะทะ มือสองอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาชมรถแห่ครับวันนี้อีกหนึ่งคัน อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ทยอยทำความสะอาดครับวันนี้ สื่อท่านด้วยนะครับที่เกียรติติดตามรับชมยามเช้าๆนะครับ นี่บรรยากาศถือว่าอากาศดีมากครับวันนี้วันเสาร์ นะวันเสาร์ที่ สามมิถุนายนพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ร้านหยุดนะวันนี้ก็เดี๋ยวรอไลฟ์สดช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงหนึ่งรอบวันนี้ทยอยนำสินค้าลงมาจากรถนะวันนี้ ครับรถแห่ก็ขายโค้งก็ขายนะครับ เครื่องปั่นก็มีครับวันนี้ เครื่องปั่นไฟ รถบรรทุกหกล้อนะครับ นี่สวัสดีทุกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทักทายยามเช้าเข้ามาหน่อยครับรับชมยิ่งบัตรไหนบ้างนะครับผม เสียงไม่ค่อยมีครับเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนถ่ายจนดึกครับเมื่อคืนนี้ ให้ลูกค้าแบบ ทำสปอร์ตครับเมื่อคืน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งครับที่แชร์ให้ขอบคุณทุกสมาคมขอบคุณท่านประธานชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆจังหวัดที่แชร์ให้นะครับ เอา รันกันต่อยามเช้าๆนะครับวันนี้ สวัสดีคุณป้าครับแจน้อยนะครับสวัสดีครับคุณอาจารย์คมสันสวัสดีคุณสุรทินจันทร์ละครเสียงชัดแจ๋วมากครับผม เนี่ยสวัสดีครับทางเชียงใหม่ชัดเจนอยุธยาชัดเจนดีนะครับ ทยอยทีมงานเอาเอาเอาตู้ลงครับตอนนี้ครับ คนทยอยเอาตู้ลง ขันตู้ลงเครื่องปั่นก็มีครับ นี่ครับรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันเครื่องปั่น กันทยอยเอาลงครับ นี่อาจารย์กาก็กำลังทำอะไรครับอาจารย์กาเนี่ย
ตัด สายไฟครับผม
สายไฟด้วยสายพลาสติกครับ นี่ครับยโสธรชัดเจนดีครับจากสระบุรีสวัสดีครับคุณณรงค์สวัสดีครับพรุ่งนี้ร้านปิดครับผมวันอาทิตย์ร้านอยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับเครื่องปั่นไฟกี่โลเนี่ย
ร้อยโลครับ
ร้อยโลเอายกคนเดียวก็ขึ้นยังไงร้อยโล แต่วันนี้เครื่องเครื่องปั่นยาวครับยาวมากครับเนี่ยเครื่องปั่น
ตัวเต็มครับตัวนี้
ตัวเต็มเนาะ
ใช่ครับผมเต็มเลยครับเต็มตัวไม่ได้ตัดเลยครับ
ไม่ได้ตัดตอนนี้เนาะเต็มตัวเลยนี่ โอ้โหมันมันลึกลงไปอีกใช่ไหมนี่
ใช่ครับผมลงไปข้างล่างเครื่องคัสซีเลยครับผม
โอ้ลึกลงไปอีกข้างล่างอีกครับ เต็มครึ่งคัสซีแล้วตัวนี้ นี่เครื่องปั่นไฟทยอย ครับ อยู่บนก็การทยอยเตรียมนะครับนี่ข้างบน ดูข้างบนก็ทยอยกำลังรื้อใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทีมมันก็กำลังทยอยรื้อลงจากรถครับอุปกรณ์ตู้ซับเบสอุปกรณ์ต่างๆกำลังแบ่งทีม นี่อาจารย์เอกครับอะไรอะไรเอกไง อ้าวร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก สวัสดียามเช้านะครับลพบุรีชัดเจนดีนะครับผมคุณเบนซ์ซาวสวัสดีครับบางกอกน้อยภาพเสียงชัดเจนดีครับกรุงเทพคุณธนวัฒน์นะครับชัดเจนดีทักทายครับหน่อยนะครับ นะฮะ ครับ บางท่านก็ เอารถเก่าออกทำรถใหม่ก็มีนะครับ นี่น้องเอาคันนี้ออกน่าจะทำรถใหม่ครับน่าจะสั่งมาใหม่คันหนึ่งนอกจากเอกเนาะ น่าจะสั่งวิกเตอร์มาใหม่ครับ เอาคันนี้มา turn หรือเปล่าครับน่าจะเอาคันนี้มา turn แหลมน่าเป็นรุ่นไหนครับแหลมเจ็ดห้าศูนย์กับอีมิเนนหรือเปล่าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะกลางเสียงกลาง กลางถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวรอรอชมอีกรอบนะให้เรารื้อเสร็จก่อนเดี๋ยวราคาถึงจะแจ้งนะครับ นะครับ เครื่องปั่นไฟให้เอาลงมาก่อนนะอาจารย์ครับเนาะเครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเที่ยงน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงเนาะ
ครับ
น่าจะเสร็จครับเครื่องปั่นไฟทยอยรื้อก่อน น่าจะเอาคันนี้ออกน่าจะเอามาทำคันใหม่นะตอนนี้ เดี๋ยวน่าจะทำคันใหม่ มีเครื่องปั่นไฟแล้วค่อยเอาลงครับเครื่องปั่นไฟอุปกรณ์เวที ก็มีอีกโอ้คนละคันเนาะคนละคันเนาะอุปกรณ์เวที
อุปกรณ์ที่
ก็จะมาอีกชุดหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ซา
ใช่ครับ
เหลืออีกคันหนึ่งใช่ไหม เวทีก็ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับอยู่รถบรรทุก น่าจะเป็นรุ่นสองร้อย สองร้อยสิบ รถห้างครับวันนี้เป็นรถห้าง รถห้างไม่ไม่รถรถพังนะครับ
รถห้างไม่ใช่รถพังนะครับ
ไม่ใช่รถพังครับรถห้างก็คือรถห้างแท้จาก
รถห้างแท้ครับ
บริษัทฮีโน่นะครับสมอส
ไม่ใช่รถขี่ไม่ได้นะ
เออเป็นสองร้อยสิบยาวเจ็ดเมตรกว่าคันนี้
คนละห้าง
ประมาณ รถห้างไม่ใช่รถพังนะคันนี้
คนละห้างครับ
คนละห้างเนาะ อ่าขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพ เนี่ยผมดูให้ดูแต่ตู้ดีกว่าดูแต่ตู้ครับนี่ตู้ sub bass ได้เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว กำลังทยอยรื้อเนี่ยบางบางตัวที่รื้อลงมาแล้วก็จะมีพวกแอมว่าอาจจะเด็กเนาะ นี่แอมขออนุญาตให้ทีมงานเช็คก่อนนะพวกแอมอุปกรณ์ต่างๆนี่กำลังทยอยเช็คก่อนนะครับ แอมวอล์กยังไม่มีครับผมปากช่องชัดเจนดีนะครับเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวให้เอาลงมาจากรถก่อน เนี่ยครับแอมมีประมาณสามสิบแท่นครับแอม ประมาณสามสิบแท่นนี่นี่ฝั่งนี้ก็กำลังทยอยทำความสะอาดครับทีมงาน กำลังทยอยทำความสะอาดเดี๋ยวรอให้ขนลงมาเสร็จก่อนนะครับ ทีนี้ตู้ เจ บี แอล เดี๋ยวรอราคาให้ของเสร็จก่อนทุกอย่าง นี่ก็ทยอยทำความนี่กองชุดครับทยอยลงมาจากรถ เดี๋ยวขออนุญาตก้มหน้าก่อนนะครับต้องขออภัยลูกค้าที่รับชมทางบ้านด้วยนะครับ นี่นะครับ น้องน่าจะทำใหม่ครับน่าจะทำใหม่คันนี้ เนี่ยน่าจะทำใหม่ กำลังหาวิธีเอาตู้ลงก่อน รถบรรทุกมีหนึ่งคัน สิบแปดนิ้วไม่ว่าครับผม อ่า เสียจ้องเทอร์โบนะครับ อีกคันนึงเป็นเป็นสิบแปดนิ้วหรือเท่าไหร่แล้วรอรถมาก่อนเนาะ รอรถมาก่อน
ครับ
มันเป็นสิบแปดนิ้วหรือยี่สิบเอ็ดนิ้วเนี่ยพวกแผนกขันก็กำลังทยอยขันนะครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับวันเสาร์ โอ้รถคันนี้วิ่งดีมากครับคันนี้ตัวนี้ยางเก้าร้อยนะไม่ใช่เก้าร้อยบาทครับยางเบอร์เก้าร้อย
เบอร์เก้าร้อย
เจกระทะใหญ่ดีเนาะดีเนาะ
ครับ
กระทะใหญ่ กระทะใหญ่วิ่งดีครับตัวนี้ วิ่งดีรถคันนี้วิ่งดีมาก กำลังทยอยขันไฟครับขันเอาไฟออกแผนกเอาตู้ก็เอาตู้ออกครับ เดี๋ยวรอเครื่องปั่นไฟ แผนกสินค้า สวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมซับเบสก็ประมาณยี่สิบสี่ใบไหม
ยี่สิบสี่ใบ
หน้าสิบหก ยี่สิบแปดใบยี่สิบแปดใบหลังสิบสองหน้าสิบหก นั่นเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเนาะยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วตะแกรงปั๊ม ที เอ เนี่ย ตะแกรงปั๊มโรงงาน แผนกรื้อเนี่ยเครื่องปั่นโอ้เครื่องปั่นนี่บอกเลยว่าสะใจมากครับสะใจมาก ร้อยโลยกคนเดียวก็ขึ้นร้อยโล เดี๋ยวเครื่องมือขึ้นไปรื้อตรงนั้นก่อนนะ รื้อตรงข้างหลังเลย อุปกรณ์สบาน ต้องทยอยรื้อครับแต่ละคันจะรื้อไม่เหมือนกัน อ่ะตู้เบียดออกนี่ได้ตู้เบียดนี่ ออกนี่ได้ตู้เบียดนี่ ใช่ไหมนี่ หรือมันหลุดนี่ เปิดได้ไหมนี่ เปิดได้ปะครับนี่ มันเป็นบานพับไม่ได้ทำดึงออกมาเลยครับนี่เอาเนี่ยงัดนี่ดึงออกมาเลยโอ้ค่าน็อตมา โอ้ตู้เบียดไม่ไม่ไม่หรือไม่ ไม่ได้มากกว่าครับนี่ มีสายโอ้สายนี่มีเยอะครับสายลำโพงอุปกรณ์ต่างๆนี่มีเยอะครับสาย เมื่อวานก็ เอาลงบ้านหนึ่งคันนะเมื่อวานนี้แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะไม่ได้อยู่บ้านครับเมื่อวาน ไม่ได้อยู่ที่ร้าน เมื่อวานก็มีรถแห่มาหนึ่งคันครับ ก็ทยอย ให้ทีมงานรื้อลง เพราะเมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่ร้านครับก็เลยไม่ได้ อ่านำมาฝาก พูดที่สายดีเนาะสายเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดูสาย ไทยแลนด์
สี่คูณหนึ่งจุดห้า
คือ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ มีสายครับกับเครื่องปั่น
โอ้หลอดไฟ
เครื่องปั่นเดี๋ยวลงจากรถก่อนนะครับเครื่องปั่นเดี๋ยวลื้อลื้อไฟแล้วอาจจะถือไฟลงมา
ครับ
เอาไม่เห็นป๋าตองวันนี้ ดูครับดูเครื่องปั่นประมาณร้อยเคเดี๋ยวเอาลงก่อนนะลงจากรถก่อน
ครับผม
โอ้เครื่องปั่นเต็มเลยเนาะ
ครับผมเต็มครับ
มันยาวมันยาว น่าจะไดใหญ่นั่นเลยไดใหญ่ เครื่องปั่นไฟ รถ บรรทุกนะครับ รถบรรทุกก็ขายพร้อมโอนครับวันนี้พร้อมโอนมีเล่มมีเล่มพร้อมโอน รถเดี๋ยวรอเช็คทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาไปสำหรับรถบรรทุกเจ็ดเมตร หรือน่าจะรับพร้อมโครงเลยก็ได้ครับพี่รับพร้อมโครงเลยก็ได้ครับ ซื้อรถพร้อมโครงเลยก็ได้หรือท่านที่กำลังจะทำรถแห่ก็ทักเข้ามาเลยนะครับ สวัสดีอาจารย์เอกนะครับอุบลชัดเจนดีนะครับอุบล มาดูมาชมกันครับลำโพงอุปกรณ์ต่างๆเพราะแอมเกือบสามสิบกว่าแท่นแล้วคันนี้ ประมาณยี่สิบห้าแท่น หน้าหน้าสิบสองหลังสิบสองเพราะเพราะคันนี้ที่ใช้แอมเยอะเพราะว่าคันนี้เล่น เล่นห้าทางครับ เล่นห้าทางคันนี้ก็เลยใช้อุปกรณ์เยอะ มี มี mid low มี low แล้วก็มี high mid high แล้วก็มี high low <laughs> มีไหม high low ข้างบนครับ high low ไหมข้างบน มี high low ครับ high low
ใกล้หินเกียร์แล้วเหรอวะ
นี่ครับ
หินเกียร์
นี่ครับเตอร์ลูกชายปาตองไงเป็นไงไหมลูกชายปาตองวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนไหมวันนี้
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปใช่ไหม นี่ครับลูกชายปาตอง
เราท่านได้แล้วอยู่ เราอะไรอยู่
นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆก็ทยอยขันออกมาเอาไปดูไปดูอุปกรณ์แอมก่อนครับอุปกรณ์ต่างๆ นี่แอมครับแอมเดี๋ยวเราเปิดฝาดูก่อนครับแอม power amp นะ มันเป็นรุ่นไหนสเปคอย่างไรข้างในมันมีอะไรบ้างครับแอมบางตัวก็ยังไม่คุ้นนะตัวนี้ บางตัวก็ คุ้นครับนี่คือคุ้นหน้าคุ้นตานี่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอทำความสะอาดเช็คอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวเราแจ้งราคาไปช่วงวันไม่เกินเที่ยงครับไม่เกินเที่ยงขออนุญาตรื้อรถก่อนครับ เอารถลงก่อนแล้วก็พอจะมีมาอีกหนึ่งคันตัวนี้ก็ต้องต้องเคลียร์คันนี้ให้เสร็จก่อนเช้าครับ เคลียร์ให้เสร็จก่อนตอนเที่ยงเดี๋ยวเอาตู้ลงให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสินค้าอุปกรณ์ต่างแล้วเราแจ้งอีกหนึ่งรอบนะครับ สวัสดียามเช้านะครับขอราคาผมร้อยเอ็ดครับผมรายการไหนทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวให้รื้อเสร็จก่อนก็จะดีครับตัวนี้ขออนุญาตเอาลงพื้นนะครับ เครื่องปั่นไฟยาวมากครับเครื่องปั่นไฟ ดูเครื่องปั่นไฟโอ้โหนี่ครับ เครื่องปั่นไฟนี่สะใจแล้วเครื่องปั่นไฟ เป็นร้อยรุ่นร้อยน่าจะเป็นร้อย เอส พี อี เดนโยหรือเปล่าตัวนี้ครับ มันยาวมากครับยาวมาก เดี๋ยวรอดูเครื่องก่อนครับเพราะว่ายังไม่เอาลงจากรถ แหนกขันก็ทยอยขันครับ รถบรรทุกพร้อมโครงก็ขายนะเครื่องปั่นไฟอุปกรณ์ต่างๆก็ขายพร้อมรถพร้อมอะไร ห้องงานคือการต้องใส่ลงก่อนปะ ถูก
มันเอาไปเรื่องต่อไป ไปเรื่องไปได้
พวกนี้อะไรวะพวกนี้
ตานตาน แก๊สแก๊สตัวนี้ก่อน
เนี่ยเสียงกลางก็กันทยอยรื้อลงครับเสียงกลาง เสียงกลางอุปกรณ์ต่างๆครับทีมงานวันนี้มีแต่ลมด้วยแต่ลม แต่ข้าวต้มข้าวต้ม ข้าวต้ม เอาข้าวต้มมาเลย เออเอาข้าวต้มด้วย นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้นะครับที่อุบลราชธานี ที่เป็นรถห้างเป็นรถห้างอ่าสองร้อยสิบ เป็นร้อยสองร้อยสิบครับฮีโน่ ให้ทีมงานขันอุปกรณ์ออกมาก่อนนะครับ วันนี้แผนกรื้ออย่างทั้งวันแล้ววันนี้ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่าอีกคันหนึ่งก็กำลังจะมาครับอีกคันหนึ่ง
เอาแกนเป่าอยู่บ่ ฮะเอาแกนเป่าอยู่
เพราะอีกคันหนึ่งก็กำลังจะมารถบรรทุกก็ขายครับรถบรรทุก เครื่องปั่นก็มีนะครับโครงรถแห่ก็มี รถนี้มาสภาพเดิมครับรถคันนี้ power amp ประมาณยี่สิบห้าแท่นครับ power amp mix เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับวันนี้สวัสดีครับนาแก เราพอชัดเจนดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เกียรติติดตามรับชมครับวันนี้บรรยากาศยามเช้า เมื่อวานไม่ไลฟ์สดครับเมื่อวานแต่มีสินค้ามาอยู่ครับเมื่อวานนี้มีสินค้ามาแต่ไม่ได้ไลฟ์สดแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสดๆจากอุบลราชธานีนะครับวันนี้ โรดีทีเด็ด รถก็มีนะครับรถท่านที่กำลังหารถบรรทุกอยู่ก็มาดูมาชมได้เลยนะครับ ดอกลำโพงน่าจะเป็น คาดการณ์ว่า ไม่แน่ใจราคาดอกดอกลำโพงว่าเป็นดอกรุ่นไหนน่าจะเป็นอิมเมนนหรือเปล่าดอกแล้วก็มีแปดนิ้วแล้วแปดนิ้วแล้วก็มีไฮ เดี๋ยวรอชมอีกรอบนะตอนนี้ว่าเป็นรุ่นไหนราคา จะให้สินค้าเอาลงมาจากรถเสร็จก่อนนะตัวนี้ เดี๋ยวช่วงเที่ยงครับจะมีไลฟ์สดให้ได้ชมกันนะครับ ไลฟ์สดสินค้าโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ทีมงานทำการรื้อก่อนนะ ตู้ซับเบสเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว เครื่องปั่นไฟ
เวลา
ถ้าไม่เห็นว่าเอาว่างเลยก็ได้ถือว่าใหม่ว่าง ชัดเจนแล้วผมจากสมุทรเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานรื้อของก่อนนะรื้ออุปกรณ์ รถก่อนเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งอีกหนึ่งรอบว่ามีรายการไหนบ้างนะครับขอบคุณการติดตามยามเช้าโรยที่เดียดที่อุบลราชธานีครับท่านไหนที่กำลังหาอยู่อุปกรณ์อ่าหรือว่าจะได้เป็นรถแห่พร้อมโครงเลยก็ได้ครับหรือว่าจะได้เครื่องปั่นไฟพร้อมรถแห่พร้อมโครงก็ทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกหนึ่งรอบว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้เป็นรุ่นสองร้อยสิบตัวนี้เป็นสองร้อย สิบฮีโน่นะครับตัวนี้เป็นฮีโน่สองร้อยสิบเป็นรถห้างแท้ประมาณเจ็ดเมตรสามสิบครับคันนี้ เครื่องปั่นไฟโครงรถแห่พร้อมโครงก็ทักเข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งที่อุบลราชธานีแต่การชัดเจนดีนะครับขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับสำหรับไลฟ์สดรอบเช้าก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสินค้าเราทำความสะอาดเสร็จเราจะพา อ่าผมจะพาไลฟ์ชมอีกหนึ่งรอบไลฟ์สดให้ชมอีกหนึ่งรอบครับวันนี้ นะขอบคุณทุกการติดตามซับเบสเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ มีอยู่ประมาณยี่สิบแปดกับยี่สิบแปดใบ แล้วอุปกรณ์เครื่องเสียงกลองชุดอุปกรณ์ต่างๆระบบทุกอย่างครบเซตขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ รอชมไลฟ์สดช่วงวันเที่ยงๆอีกหนึ่งรอบผมจะพาเดินชมอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆอุปกรณ์นี่ครับตู้ลำโพงก็เอาลงครับนี่ ทยอยดูทีมงานเอาตู้ลงก่อน
ไล่มันน็อตมันขวาง
เดี๋ยวต้องทยอยค่อยๆลื้อนะครับ มันมีอีกประมาณสามคันนะครับ ช่วงต้นเดือนนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาสินค้าเข้ามาเพราะ ช่วยเตรียมอุปกรณ์ ทำธุรกิจศพยายทวดช่วงปลายเดือนครับก็เลยไม่ได้นำสินค้าเข้ามา พอจะเสร็จงานก็ประมาณกับหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์เกือบเข้าสู่อาทิตย์ที่สองครับ อ่ะ ก็ผ่าน มาแล้วนะครับก็เรารันกันต่อนะครับ ดูวิธีเอาตู้ลงครับของทีมงานในวันนี้ กำลังเอาตู้ลง ตู้ซับเบสเดี๋ยวขันดอกขันอะไรให้ชมเดี๋ยวไลฟ์สดชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ขอบคุณครับรอบเช้าก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนะฮะ แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีโปรดีทีเด็ดกับรถบรรทุก รถแห่และก็อุปกรณ์เครื่องปั่นไฟเดี๋ยวรอรถบรรทุกอีกหนึ่งคันมาจะแจ้งอีกหนึ่งรอบขอบคุณครับสวัสดีครับ